นู่นจนวันนี้สิบเอ็ดปีเต็มแล้วนะเป็นเลขาส่วนตัวท่านเสรี เพราะงั้นวันนี้มารับตำแหน่งเลขาพรรคด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นหรอกแต่ว่า เดี๋ยวถ้ามีคนเก่งกว่าผมเนาะ คนเก่งกว่าผมมาแล้วก็ให้เขาเป็นนะครับ หลายท่านอาจจะรู้สึกว่า ไม่ชอบหน้าผมพูดตรงๆผมก็ทุกคนช่วย แม้วันนี้จะขาดไปบ้างที่บางคนที่มีธุระก็ไม่ได้มาไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะครับ ก็ทุกท่าน ผมต้องกราบเรียนตามตามตรงนะว่าผมเนี่ยรู้จักไม่กี่คนนะ ซึ่งบางนั้นผมคิดว่าหลายท่านก็อาจจะไม่ใช่ว่าไม่รู้จักผมนะแต่ว่าเกลียดผมด้วยซ้ำไปเนาะว่ามาแหมวิ่งจากต่างจังหวัดมาตั้งไกลตั้งไกลแล้วมายังไม่ให้พบอีก เราก็บางทีก็พยายามจะบอกกับหัวหน้าบอกว่า ผู้สมัครมาไกลให้เขาพบหน่อยท่านหัวหน้าก็บอกมันก็ไม่นัดมาท่านก็งานเยอะ นะท่านก็ทำงานงานท่านเยอะเหลือเกินไม่เวลา ท่านเองต้องจัดสรรเวลานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตอนนี้ยกสุดท้ายมี จังหวัดไหนครับที่อยากจะออกมาแสดงตนเอาเชิญครับท่านดรสวัสดิ์ครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ หัวหน้าทีมงานทางภาคอีสานตอนล่าง ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะให้ท่านพูดในเรื่องของการป้องกันหน่อยแต่ตอนนี้เวลามันก็บริหารจัดการตามสถานการณ์
เมื่อไม่ เวลามัน น้อยนะครับ ก็เลยมี paper มีเอกสารมาก็ให้ทุกท่านไปท่านก็ลองกันอ่านดูนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ในวันนี้นะครับเห็นแววตา ของทุกท่าน มาพูดเมื่อสักครู่นี้นี่ขอนแก่นโอ้โหมีความ เรียกว่ามีความมุ่งมั่นมีความจริงใจ และก็มีความพร้อมที่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสอง
ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสองเขตของทุกจังหวัดด้วยครับ ในโอกาสนี้เวลาน้อยเดี๋ยวเราก่อนจากกันเนี่ยอุบลราชธานีมาราชธานี
ปากผมเหมือนกัน
ปักธงเหมือนกัน
เอาปรบมือ
มีโอกาสใจอุบลราชธานีเนี่ยนะครับได้รู้จักเนื่องเนื่องจากว่ามีคนใหม่สามท่านนะครับที่เข้ามาใหม่เสริมทัพเข้ามาเสียสี่ท่านสี่ท่านนะสามหรือสี่ สามท่านนะครับเมื่อมีโอกาสตรงนี้แล้วผมอยากจะให้ ว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดอุบลราชธานีของเรา ได้พบปะกับเพื่อนสมาชิกเหมือนที่ขอนแก่นทำมาสักครู่นี้ครับ อันดับแรกเลยครับ พันตำรวจเอกสามารถแก้วนี่
เราจะต้องพยายามในกิจกรรมของเราทุกเรื่องทุกเรื่องราว มวลความคิดทั้งหลายทั้งปวงนะครับของพวกเราที่ได้จากทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องไปนั่งในกลางหัวใจของพี่น้องประชาชน เราต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า กำมือของท่าน
ทนายอธิปไตยโยธามาศอดีตรองปลัด เทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับอดีตรองปลัดนะครับ ท่านผู้ว่าที่ผู้สมัครสสทุกท่านครับ ก็ขอฝากนะครับเวลามีอะไรก็มีอะไรจะบอกกล่าวกับว่าที่ผู้สมัครสมาชิก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยครับก็ขอให้เป็นพี่เลี้ยงและช่วยช่วยกันประคับประคอง เขตทั้งสิบเอ็ดเขตของอุบลราชธานีด้วยครับส่วนตัวผมเองนั้นนะครับขอฝากนโยบายทั้งสิบสี่ข้อในจำนวนนั้นนะครับผมมีโอกาสได้ เป็นตัวแทนของภาคอีสานนะครับเป็นหนึ่งในสิบท่านที่ไปทำนโยบายที่พรรคเสรีรวมไทย นโยบายข้อหนึ่งที่ผมเสนอและก็ท่าน หัวหน้าพรรคให้ความเห็นชอบก็คือเรื่องกองทุนหมู่บ้านนะครับการส่งเสริมและพัฒนากองทุนหมู่บ้านนอกนั้นผมก็ไปยกมือให้สนับสนุนเช็ค ยกโลกยกดีก็จะ
ขอบคุณทางทีมงานท่านดรสวัสดิ์นะครับสุทธิอาคารถือว่าเป็นทีมงานที่ที่เข้มแข็งแล้วก็มากด้วยประสบการณ์นะครับถือว่า เป็นเป็นอีกบุคคลหนึ่งแล้วก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่จะปักธงทั้งหมดสิบเอ็ดเขตนะครับก็ขอบคุณมากครับปูดังๆให้ท่านด้วยครับเอ้าเวลาหมดพอดีนะครับเขตบ้านตลอดเชียงเหนือพร้อมไหมพร้อม